นี่แหละ
เป็นได้จากความรู้สึกน้องมะนาวอ้ายเราสิหนีป้ามื้ออื่นเนี่ยเจ้าเป็นอะไรความรู้สึกบัด
เห็นบ่ยังเป็นข้าวไหม้ปลามันอยู่ได้ตอนนี้นะ
ใช่เรายังบ่ได้กินเจ้าก็นะไอ้กองเทินๆอยู่โอ้ย
เอาความหักความหัก
เออ
ความหักยังเป็นข้าวไหม้ปลามันมันก็อยากอายๆเคินเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอายเนาะเอ
อืม ข่อยก็หมายถึงเขากองข่าวเราใหม่พุ่นเนาะ
อ อืม
แล้วบัดนี้หันอันคือเห็นคลิปว่าไปยืมเงินแล้วเฮ็ดได้ได้ซะเงินคำกำแก้วเอามาแต่ไสถ้าว่าสิลงไทยซะ
อืม โดยกับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นทางภายในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้มาหาน้องมะนาวฮอดไห้ฮอดนาพี่น้องเอ๋ยเนาะพอดีสิมาหาน้องเพิ่นก็สิมาแจ้งข่าวดีให้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ FC คนหนึ่งเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยก็ได้ฝากเงินมาให้ทางสาวไลเนาะ มีสไลด์ก็มาหาน้องเพิ่นฮอดเถียงให้เถียงหน้าแต่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่เถียงพี่น้องจะว่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับบ่จักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแน่นะพี่น้องเอ้ยโดยก็สิอ่าโทรเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเกี่ยวข้าวอยู่หน้าธงใดแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยว่าหน้าน้องมะนาวก็มีหน้าสองธงพี่น้องเนาะมีธงใกล้เถียงหน้าแน่แล้วก็มีอ่าหน้าอีกธงหนึงก็อยู่ฟากห้วยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยอ้าวจังใดก็มีแต่ว่ารอน้องเพิ่นมาเนาะเดี๋ยวสิได้ถามแล้วก็ถ่ายอัปเดตเบิ่งพี่น้องเลยว่าเป็นจังใดเนาะสิลงไปไทยแล้วก็นะพี่น้องเลยโดยเอ้าโอ้พี่น้องเปิดภาพมาเนาะทางน้องมะนาวเพิ่นกับผัวว่าซั่นพี่น้องเลยพากันย่างมาแต่นาอีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ๋อเป็นได้คือแยกทางกันไปว่าซั่นนะ
สองครับ
ฮะอ๋อไปเข้าห้องน้ำฉุกเฉินบ่
ไทยแน่เนาะฮอดยามเกี่ยวข้าวมีคนมาเกี่ยวซอยนี่
เอ อ
สบายดี
โดยสำบายดีอ๋อเจ้าใช่ไก่บ่นาอีกฝั่งหนึ่งนะ
ตัวจริงพี่น้องเอ้ยตัวจริงเสียงจริง
ลงทั้งนั้นแหละ
อันนี้เข่าเนาะเนาะ
เอ อ
บนคนผูกหัว
โอ้
โอ้ลงไปหันบ่
แมน
จะจุดดีๆ
หน้านี่ค่ะคือแล้วแล้วมันบ่ตัวนี้น่ะ
อืม
เรียวละ
โอ้ไวอีหลีเนาะ
กินดีๆเด้อเข่านี่เด้อฝนตกมาเลยนอนน้ำขับเป็นหยังแน่เลย
อ่า โอ้
อืมคือเจ้าน่ะนอนนาบ่
มาเลยสิน้องเลย
นอนบ้านคือกัน
เออยันบ้าเคยไหมนอนนา
อืม เคยมาก็เที่ยวเมื่อเที่ยวมาได้หรอวะน้องอายเนาะ
ย่างเมื่อบ่
ยางเมื่อยางมา
อืม
ก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อืม
บ่ได้เปียกบอกเขา
บ่เปียก
โอ้
หืม
เป็นจังไงเฮ้ยเออ
มีห่านนี่
อืม
สบายดีป้าลุง
อ่าสบายดีมานะทางนี้โดยเนาะเอามามาพี่มาพี่
นั่งอยู่เตียงบ่
ชีวิตสันได้เรา
ฮะ มาพี่ได้หนิมา
อยู่งามได้เนาะค่ะได้ลูกได้ผัวนี่
อืม
อ่าหน้าตาก็สดใสได้
เออ ใช้อันได้เอา
เปิดกั้งมาบัดเดียวเลยจึกจักเด้อเลยฮะ
ตกอ่าโรงแรมตกบ่ทันเลยเนาะ
เออ
อืมมามา
พี่น้องเนาะ
อ่า
มาเจอตัวจริงเสียงจริงบัดนี้
อืมเป็นยังไงสุมเจ้าเห็นคือในคลิปอยู่บ่
เออ
คือวะ
ถามไผ
ถามสุมเจ้าได้เคยเห็นอ้ายเพิ่น้คือในคลิปอยู่บ่ใช่
โอ นึกว่าถามเราเบิ่งเฮานะคนละมุมเลย
เออ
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 ฝนตกกับพักกันเกี่ยวข้าว
เกี่ยว มันคือเรื่องแดด
อ้าวผู้
เกี่ยวยานบ่แล้ว
อย่าบ่แล้ว
แม่น
เออ
อ๋อเผาเฮ็ดเผาแล้วบ่
พอเฮ็ดพอแล้ว
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
อ๋อ
ยังให้หนึ่งกับครึ่ง
เอามื้อนี้ก็แล้วตัว
อ้า
บ่ได้ให้ใหญ่
บ่แล้ว
เอ
ยังบ่ทันพอเกี่ยวหั่นน่ะ
อซั่นบ่
อืม
อืมสำ
ให้บักใหญ่เนาะ
ใครเนาะเฮ้ยบัดยามเกี่ยวมีคนมาเกี่ยวซอยเนาะ
ไกลอยู่
เออ
เงย
อ่าบอกว่าได้เกี่ยวข่าวแล้วช่วงเรานี้นี่
ก็สิเมื่อมื้ออื่นเนี่ย
สิไปมื้ออื่นนี่
เอ้า
ฮะ
เอ้า
เว้าไปแล้วบาทนี่เป็น
คือไวแท้บาทนี่
คือสิเมื่อไวแท้
หยังบาทนี่นะ
คือเมื่อไวแท้
ไปทำงานคือเก่าหั่นแหละ
อ๋อสิเมื่อไปเฮ็ด
ว่าจังซันบาทนี่
ไปตามทางนั้นมา
เวียก
ทางไหนอะ
ทางบ้านนั้นมา มาสู่
สู่คอ
เจ้าพูดลุงตาบ่
แม่น
อืมเอาเพิ่นโดนแท้บ่เพิ่นสิมา
อืม
กับแล้วเขาทางนั้นทางนี้ก็แล้วเขาทางนี้
อื
โอ้ก็
ม
เพิ่น
เลยอ้าน่ะสิไปหาเงินท่า
แม่นเพิ่นก็คุยกันแต่เด้
โอ
ก็ได้สิไปหาเงินถาบ่ได้ได้ได้จักเดือนสองเดือนก็ยังดี
้
อืมเพอว่าได้เงินมาแบบ
อืม
แม่น
พอได้ใส่ขันใส่หยังเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
อืม ตอนนี้ยังบ่มีเลยแม่นบ่เงินคำกำแก้วแบบ
ยังบ่มีเลย
อื
อื
ม
ม
มีคันสิญาติเอานำลูกทั้งพุ่นก็มันก็บ่คือ
อืม
ยากนะ
ญาติเอา
บ่ให้ญาติแล้วเนาะ
มันได้
เออ
บ่แล้วสิญาติสิตีเอาเลย
มันได้ว่างให้ลูกแล้วเด้
เออ
ได้ว่างให้ลูกแล้วก็เลยปะ
เออ
คิด
เออ
เออ
ว่าปะให้เขาซะ
อื
โอ้
อืม
ม
ลูกสาวลูกชายบ่
ลูกสาวยังสองอยู่ทางบ้านอยู่นำแม่เฒ่าเขา
เออ
เออ
เจ้าว่าสำน้องมะนาวบ่จ๊ะได้บ่
ลูกบ่
แม่น
บ่นะลูกหลาฮะก็ได้ประมาณ10 30 13ปีนี่ล่ะ
อื
อ่
อืมลูก
ม
า
กกได้ซะ
ลูกกบก็20ปลายก็แล้ว
โอ้ซ้ำกันกับน้องมะนาวเลยแน่เนาะ
อืมอยากซ้ำๆกันเลยเนาะ
อืม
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 22 23พุ่นละ
กับลูกสาวเลยซะ
บัดนี้น้องมะนาวต้องเอิ้นพ่อ
เอิ้นเอิ้นพ่อว่าคือเอิ้นแบบใดจะเอิ้นเรานะ
เอิ้นเฮ้ยเนี่ย
เอิ้นเฮ้ย
เออ
เอออย่าว่าเอิ้นที่รัก
เอ อ บ่มีกำลังใจเนาะมะนาวเนาะ
เอ้ยบ่
เอิ้นพ่อคือ
เออ
โอ้
พ่อกับลูก
เวลาไปหาไปนี่ก็เฮ้ยเฮ้ยติ
เอา
อืม
เท้าแล้วแล้วไม่ใช่นะ
อ๋อ บ่ อืม
เออ
วันนี้เพิ่นสิไปไทยบัดนี้ติสิลงไปบ่อื่นนี่บ่
ไปไทยไปมื้ออื่น
ไปมื้ออื่น
อ๋อน้องเตอเด้น้องเตอก็ไป
เออบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
บ่มีงานบัด
อืม
เอ้าตะกี้คือว่าสิให้น้องไปนำเสาแม่นบ่
ว่าสิให้ไปนำแล้วโทรไปหาทางนั้นเขาเลยบ่รับ
บ่มีงานบ่
อืม
ก็บ่ทันรู้คือกัน ตามเบิ่งนี่คนงานนี่ขาดหลายคนงาน
เออ
อืม
เออเออเออ
แต่ว่าเพิ่นบ่รับนี่ก็บ่รู้เหตุผลนำเพิ่นคือกัน
อืม
ไปเฮ็ดงานหยังก็
อืม
ขนส่ง
โอ้เพิ่นส่งขับรถให้เพิ่นบ่
บ่ได้ขับรถนะ อยู่แต่ในบริษัท รอแต่ถ้ารับแต่ลูกค้าเข้ามาส่ง
อืม เดือนเท่าไรอ้ายนั่นน่ะ
เดือนละหมื่นกว่าอยู่ แต่ว่าเพิ่นหักค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ค่าต่อ
เออ
MOU ก็เหลืออยู่8,000กว่าๆ
อื
อืมต่อเดือนเนาะ
ม
แม่นมันก็กินอยู่นำเราเองแหน่
อืม
อืมอืม
อืม
เว้าได้กับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นำเฮานะเนาะอันเงินหนึ่ง
แม่น
เออ
หมื่นกว่าบาทนี่นะ
อืม
มันนี่ว่าเก็บบัตรเก็บเงินผู้เดียวบัดนี้เนาะ
เก็บเงินผู้เดียว
บัดนี้แหละคันคือว่าได้สู้คงสู้คอแล้วสิเอาลูกเอาเมียไปนำบ่บัดนี้
คันมีงานแบบว่าผู้หญิงเฮ็ดได้ก็เอาไป
เออ
บ่มีงาน
คันคักแท้ก็เอาไปเฮ็ดหานำกันได้เนาะมันจัง
บ่มีงานติ
แต่ว่าอยู่
มีไว้เก็บออม
แม่น
อยู่หั้นผู้หญิงทางเรานี่เฮ็ดบ่ได้
นำกัน งาน
งานมันหนัก
เออมันเป็นงาน
หนักว่ะ
งานมันหนัก
หนัก
เออ
อืม
อืม
คันผู้หญิงทางเขาหั้นเขารับ เพราะว่าเอามาเขียนบัญชี
อืมอืม
โอ
อื้ ม
ผู้หญิงทางเราเขาเฮ็ดบ่เป็น
นอกจากผู้แบบว่าเฮียนสูงอีดีจังได้เนาะ
อืม
แม่น โอ้เรียนสูงเขาบ่เฮ็ดดอกจั่งซั้นเขาเรียนสูง
เออ
เขาก็ไปนั่งอยู่ในออฟฟิศพู้นแหล้ว
อืม
<laughs> แม่นความเนาะ
อืมอืมอืม
เออ ใช่คือว่าไปไทยได้เฮ็ดได้สาทั้งเงินทั้งคำนะก็ถือว่าได้เบิดแต่บ่ค่ารถค่าล่าง
ได้แล้วเดะ
ได้เท่าใดราคารถ
2,000ก็พอ
พ่อบ่ค่ารถจุบอยู่บ่
อยู่ของบ่แม่นว่าสิมีค่าใช้จ่ายอิหยังหลวงหลาย
อืม
อืม
พอแต่ค่าต่อบัตรกับค่ารถก็พอ
อืม
อืม
อืมจำบัตรกับค่า
เออ
แม่น
รถเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
น้องมะนาวก็ดีขึ้นอาการเจ้าเนาะ
จะใช้แน่
ปกติ อืม
ยังกินยาอยู่บ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้น่ะ
ชักยาเช้าเช้าเช้านี้เด้
โอ้ ซักตลอดเลยบ่ยา
อืม
ยาหยังอะนะ
เดือนละเกม
ยาระงับบ่
เออ
ยาระงับประสาท
โอ้ เออใครดอกลูกผัวก็ฮู้อยู่เนาะตัวนี้น่ะเนาะ
อืมแต่ทางอ้ายนี่ก็ฮู้มาก่อนแล้วล่ะว่าเนาะ
โอ้ ยว่าโหจะล้นเนาะ
แม่นโผล่
เออ
ปรึกษาหารือกันน่ะว่าสมมุติว่าน้องเพิ่นเป็นนี่เป็นหันก็รับได้แล้วว่ะเว้าได้แล้วเนาะมะนาวเนาะบัดจะขึ้นเนาะ
มาก่อน
เออ
ขึ้นก็จับไว้แหนะ
จำไว้
จับไว้
ใส่โซ่ไว้คือตะกี้เหรอ
เออใส่โซ่ไว้คือเก่าแหนะ
ว่าแล้วโอเคเนาะ
ขึ้นติ
คือสิบ่มีแล้วเนาะมะนาว
บ่มีดอกเบิ่งนี่
อืมเบิ่งแล้ว
มีคนมาให้กำลังใจแล้วก็บ่เป็นแล้ว
ถ้าปกติได้ได้เรานะเออ
แม่นปกติคือคนปกติแล้ว
โอ้ยดีใจนำ
อืม
เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆดอกเพิ่นบ่ขึ้นดอก
เอ้ยแสดงว่าหมอนี่คิ้วดีแน่เนาะเอ้าบ่เห็นบ่แม่หมอน่ะมาตัดให้เรานี่
โอ
เราว่าสิได้ฮอดคู่ครองผู้ใดนี่ถ้าเบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อปีหน้าเราว่า
้ แม่นดี
บ่แล้วแม่นอีหลีหั่นน่ะ
อ๋อ
โอ
พอรอดพอแลดมาเนาะ
เออแม่นแม่น
้ สัตว์มาบัดเดียวเนาะ
แสดงว่าเสน่ห์แรงเหมือนกันนะนี่
โดย
เออ เออ
ติดกันได้จักปีแล้วนี่
บ่
สองปี
สองปีแล้วป๊าโธ่
อ่าคุยกันบ่โทรศัพท์นี้
ไม่ใช่
เปิดวิดีโอคอลกันแน่เนาะป้านะ
คืออ้ายนี่ได้เบิ่งทางคลิปช่อง YouTube บ่
เบิ่ง
โอ้ก่อนสิได้มาติดต่อหาเพิ่นหั้นใด
แม่น เห็นนี่เห็นแต่คลิปเพิ่นแรกๆพู้นแหละ
เออ อืม
อืมตั้งแต่ว่า
คลิปที่ว่าเพิ่นซื้อหมูซื้อหยังมาปล่อยอยู่หน้า
อืม
อ
อื
ที่ว่า
ืม
ม
ผีนะผีหยังเฮ็ดน่ะนะ
อ่า
อืมอืม
อืม
บ่แม่น
บ่แม่นบ่เป็นหยังซะบัดนี้
บ่แม่น
ถ้าเป็นนี่เป็นหันไปเบิ่งนี่เบิ่งหันอีหยังเว้ากับเพิ่นเว้าอิหยังก็คือเนาะ
เราเป็นได้เด้ติ
คือ
อ่า
บ่
อ่าแล้วบัดนี้
คือเด้อเพิ่นเห็นคลิปเจ้าถ่ายคือจั่งซี้เพิ่นก็เว้าออกไป
อ่าอ่า อ่า
อืม
เว้าหยังก็คือว่าได้เนาะของแนวเพิ่นไปทั้งผีทั้งสางเนาะ
แม่นเว้าหยังก็คือแหล้ว
อืม
อืม
หาที่จริงอะน้องเพิ่นมันบ่ได้เกี่ยวทั้งผีทั้งสางแม่นบ่
อ๋อบ่เกี่ยว
เส้นภาษา
เกี่ยวนำอ่า
อยากได้ผัว
สุขภาพเราเองไงเนาะเอาอย่าได้ผัว
อยากได้ผัว อ้
อ๋อ
เกี่ยวอยากได้
า
แฮงคักเข้าซะบัดนี้
ผัว
บ่
แม่นบ่มะนาว
แม่นบ่
ตะกี้ก็บ่ได้อยากได้ปานใด
เออ
เดี๋ยวนี้ได้ซะ
เออ
อันนี้อยู่
อยากได้แล้วจึงเอาเนาะ
โยเหรอ
เอออยากได้แล้วจึงเอาแล้วว่ะ
อัน อันผู้ผัวก็เว้าหยอกคักแท้เนาะมันนะเออเนาะทุกคนเลย
เว้าหยอก
แต่ทางอ้ายนี่คันบ่อันตัวบ่ต้มตีเนาะทางน้องเพิ่นนี่
เอาตัวเพิ่นดอก
เออเอาดีได้อ้ายเอ้ยเนาะ
อืม เอาดอกตัวก็จากบ้านจากเมืองอะไรบ่ยากดอก
อืม เด้เพิ่นเคยเมื่อยเด้คำว่า
ตัวเพิ่นก็เมื่อบ้านเมื่อเรือนเพิ่น
อ่า
อืม
แห้งเลย
คำว่าอ้ายเพิ่นต้วนนำเพิ่นเทือนได้เนาะมะนาวเนาะ
อ่า
นำกับคนบ่อยู่
บ่อยู่กับมัดเอื้อยมัดน้องกับเพิ่นน่ะแหล้วอะ
อ่า
มัดไว้ซะก่อนนะเนาะตัวประกัน
บ่ ย้านช่วงที่ว่ายังบ่ทันได้สู่ขอนี่แหละเนาะเราก็
เออ
อืม
ถามเผื่อไว้หั้นแหล้วแบบว่าย้านหั้นแหละเนาะเพราะว่าอันนี้แหละ
อืม
เป็นได้จากความรู้สึกน้องมะนาวอ้ายเราสิหนีป้ามื้ออื่นเนี่ยเจ้าเป็นอะไรความรู้สึกบัด
ก็คิดฮอดอยู่
เออ
คิดฮอดอยู่
เพิ่งจะมาอยู่ร่วมกันเนาะ
อืมมาจากมื้อก็อ้ายนะ
เออ
ได้บ่สองทิศได้แล้วเนาะ
สองทิศ
เอออัน
อืม
โอ้
นี้หันคือลาเพิ่นมาแมันบ่อ้าย
แม่น
เออ
ลามา
ลามา
ลามาเดือนหนึ่งเพิ่นให้สองทิศ
อืม
อื มให้เวลาสองทิศ
โอ้ตะกี้น่ะอยู่ไทยพุ่นตะกี้น่ะ
แม่น
ทำงานอยู่ไทย
อืม
มาหาน้องมะนาวพอดีให้มะนาวกินฮอดเนาะมะนาวเนาะ
ก็
พอดีให้กินฮอดพอดีแน่น่ะนอนกัน
คิดฮอดนำกันนั่นล่ะ
อืม
อ้ายเพิ่นเมื่อเนี่ยพอดีได้สินอนให้ได้เบอร์อื่นมือนี่
บ่ไหวดอก
ไม่ดอกเหรอ่
เว้ยแม่นบ ผมอ้ายเพิ่นอยู่นี่เว้าได้นะ มันอ้ายเพิ่นไปฮอดไทยแล้วว่าได้ให้บ่เอาได้อเฮ้ย
ให้วิไฟเห็นแหล้วเนาะให้กลางคืนเนาะ นอนให้
เออ
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าหยอกกัน
เอาก็ดีมุกดีใจนำเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
เป็นฟังเป็นฟ้าได้ได้บัดนี้
อืม
อืม
ใจได้
เออ
อืม
ต่อไปก็สิได้เจลูกน้อย
ตั้งคาได้
แม่นคิดคิดว่าสิเอาลูกเอาเต้าอยู่บ่ปะนาว
เออ
ยังบ่อยากได้เลย
อืม
อืมดีแล้ว
อ๋อ
แม่นก็ โจ้ไว้ก่อนก็ได้ตัวนั้นเนาะอ่า
ดีแล้ว
อืม
เบิ่งก่อนหาเงินหาคำก่อนเพราะว่า
อืม ไปเรื่อย
อืม
คือเว้าแหละเดี๋ยวนี้เอาลูกเอาเต้านี่
มันมีภะเป็นภาระเด้เนาะ
มัน เงินคำไม่ดีนะทั้งเทื่อนม
เงินคำเนี่ยเราก็ต้อง
อิหยังบ่มีผัดให้ยากอีกได้
อ่า เฮาบัดคนบ่มีแน่นะเอาลูกมาบัดข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือเห็นแหละเนาะ
อืม อืม
จักสิกินหยังอยู่จั่งใดหั้นนะ
ๆเบิดเท่านี้ว่าสักเขานะ
ก็ทีนี้
โอ
ใน้ก็ยังสองกับให้นี่
ยังบ่ได้ปั่นจังดิ
ยังไม่ปันอยู่ดิ
หน้านั่นคันเฮ็ดเบิดนั่นได้เท่าใดนะฮอดอยู่บ่20ศอก
อื ม
ปีกายได้สามสิบ
เออหากุ้มอยู่บ่
กุ้มกัน
กลุ่มผู้ดี
มวยไปดำน้ำป้าในแล้วให้สิบห้าศอกเป็น
นั่ง
เออ
อืม
สี่สิบปลายศอก
หากคือว่าหั้นแหละแบบว่ามัน
อืม
ปีนี้น้อยปีนี้
เราอยู่แบบนี้เราผัดบ่มีเราบ่ได้เยาะขายนำเนาะเพียง
แม่นแม่น
อืม
สำหรับแต่กินก็คือสิบ่เบิดปานใดดอก
เฮาบ่มีบัดยอกขายแน่เนาะนำบ้านนำเฮือน
หน้าดำบ่ปีนี้
บานคือเก่า
บาน
โอ้อันหน้าไผซะตัวดำนี่
นะ
นายเม็ด
พวก
เออคิดว่าหน้าโตได้นี่
หน้าเราถอยลงทางนี้
บ่
เอ
อันนี้หน้าเขาสะแมกกัน
อ
คือบ่รอเกี่ยวข้าวให้มันแล้วก็แล้วล่ะบ่สิแล้วมื้อนี้บ่
ข้าวสุกนั่นว่าสิให้แล้วมื้อนี้ แต่ยังยังหันกันยังเขาบ่ทันพอเกี่ยว
โอ้
อ
อืม
อื
ใบแม่
ืม
ม
เฒ่าเฮ็ด
ฟ้าให้เพิ่นเฮ็ด
อืม
ไทยเราเนาะยังบ่หลายปาน
กับเมีย
แล้วมื้อนี้ให้ใหญ่วะ
ใด
บ่
อืม
มันหญ้าลายเนาะ
แล้วแล้วมันให้ใหญ่เนาะ
หญ้าลาย
หญ้าบ่
หากระลงเกี่ยวกินนี่นะ
หญ้าหลาย หญ้าจนแนมบ่เห็น
มื้อเช้าบ่เกี่ยว
เออ
เขาหญ้ามันขึ้น
อื
เอ
ม
เนาะ
อ
ปีหน้านี่มีแต่ว่า ให้อ้ายเพิ่นมาเฮ็ดไร่ไถนาเนาะปีหน้าดำเอามันจั่งได้
แม่น หน้าเฮาบ่ได้เฮาดำเอา
เฮ็ดแล้วก็พากันไปไปหาเงินยามเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเนาะญาติไปญาติมาซั่นแหละหาคน
แม่น อืม
อืมคน
ผู้เดียวได้ญาติ
อืม
บ่มีแน่เนาะคนก็
อืมคน
แม่นคือ
บ่มี
บ่มี
ทางแม่เพิ่นนี่ก็อาศัยอ้ายนี่แหล้วเนาะคันคือว่าได้เป็นฝั่งเป็นผากับน้องเพิ่นก็เนาะลากับ
แม่น
โดย
ลูกสาวผู้เดียว
แหล้ว
เออสองคนเนาะผู้นั้น
อืม
สองคน
ก็ยังบ่ทันได้อั่นเอาลูกเอาผัว
ยังแน่นอนน้องแอมเนาะ
ยัง
ยัง
ยังติ
อืมตอนนี้อยู่ไสซะน้องเอ็ม
อยู่ไทย
เอ
อยู่ไทย
อเพิ่นก็ฝากเงินมาให้อยู่บ่
เฮิงผักเท่านึง
เทื่อเท่าใดนะ
อืมบ่ได้ฝากทุกเดือนติ
เทื่อพันเทื่อสอง
อืมบ่ได้ใช้เนาะ
เออผากมาให้ใช้ให้จ่ายในครอบครัวได้เนาะ
อืมอวบอิ่มเนาะเฮ้ยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะป๊
อืม
อืมอวบเลยเนาะ
าโธ่มีสิ้นมีหนังเลยเนาะ
ก็โต เขาก็โตใหญ่กว่าผัวได้ค่ะติ
เบิ่งหุ่นเนี่ยซ้ำข่อยเด้เนาะโอ
แม่น
เอ้้ยสาวเอ้ยมุกก็ได้
น้ำหนักมีแล้วหาหกสิบเพิ่น
อืม
ได้อยู่บ่
หกสิบปลายเนาะ
อืมได้อยู่บ่น้ำหนักหกสิบ
หกสิบ
หกสิบบ่
หกสิบไป
หาโอ้ยสามเอื้อย
อืม
ส่ำกันกับข่อยซะ
ได้สะ
อืม
นี่
เจ้าเนื้อเน่นเราโตเปเนื้อใหญ่
อืม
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 อ่า
นั่นคืออ้ายเราบัดคนน้อยคนจอยได้น่ะบ่แพ้น้องมะนาวซ้ำจักแต่ละคืนก็บ่ฮะ
อืม
เราก็ได้อยู่แล้วห้าสิบปลายเรา บ่ได้
เฮ้อเอาอีดีได้อเอ้ยถามอีดีได้นี่
ก็ยังน้ำหนักบ่
อืม
อายุอ้ายหั้นนะฮอดบ่ห้าสิบหรือฮอดเท่าใดเดี๋ยวนี้
ว่า
อายุบ่จือจือแต่ว่าเดือนปีเกิด
เราบ่จือ
พันเก้าร้อยเท่าไหร่
พันหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ
พันเก้าร้อย
้ห้าสิบ
ครับ
เจ็ดสิบห้า
ปี
ไปบวกเอา
ห้าสิบปี
ก็ประมาณอยู่ห้าสิบนั่นแหละ
บ่แม่นบวก เนาะ
อืมห้าสิบปี
พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าใช่บ่
อืม ห้าสิบปีฉันว่า
แม่น
ห้าสิบเลย
แม่นใช่บ่
อืม
แล้วนี่ก็ปีหนึ่งพันสหาเนาะได้เบิ่งเลยห้าสิบปีแล้วนะ
อืม ห้าสิบ โอ้ห่างกันคนครึ่งเลยเนาะหมอมะนาวนี่สิอยู่ประมาณ25 26เนาะโตเนาะ
เก้าเก้าสี่
24บ่
อืม
เอ
เออถือว่าห่างกันหลายปีเติบซะเนาะ
อ อืมเอาข่อยว่าอยู่รุ่นรุ่นลูก
อืม อืม
พอหัว
บ่ต้องห้องเฮ้ยแล้วห้องป้าป้าสักเลย
เอามาหัวเลยนะ
เอ้าเฮ็ดได้สาห้องแบบอิหยังคนไทย
อืม
เจ็ดสิบห้าสิบ่เฮ้ยเราบอกกินนี่
เพิ่นเอิ้นกันนะเนาะ
แม่น
เจ็ดสิบห้า
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพัน
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้สองพันห้า
เจ็ดห้า
อืม
ห้าสิบเต็ม
ห้าสิบปี
ห้าสิบปี
อืม
เออ
อืม
เราก็ถือว่ายังซำนี่เนาะโอเคเลย คนบ้านเฮาซำนี่
แม่นข้อยคิดว่าลาบางอยู่สี่สิบปลายๆนี่แหละเนาะระดับบัดห้าสิบ
ถือว่าบ่เฒ่า อืม
มะนาวได้เท่าไหร่
ชาว
สี่
เก้าสี่
สี่
อืม
ป๊าป๊า
เออ
ครึ่งต่อครึ่งเนี่ยเนาะ
เออ
เออครึ่งต่อครึ่ง
เออ พอเราก็คนมีอายุเลยเนาะ
เออ
อืม
ว่าง่ายๆก็คือที่ผ่านมาก็อ้ายเพิ่นก็เคยมีครอบครัวอหย่างเด้
อืม
อื
สินะ
ม
อืม
ทั้งพุ่นน่ะมีลูกสองคนบ่
แม่น
เออ
บ่ได้รวมหมดก็ห้าพู้นแหล้ว
มาทางน้อง
ปาโถ
ป๊าเมีย
อันลูกลูกกับเมีย
เมียคนเดียวบ่
เมียคนเดียว
ลูกห้าคน
โอ้
แม่น
โอ้ขยันแท้เนาะเก่งอันนี้
อยู่ เขาทำงานอยู่ไทย
เออ
สาม
อืม
เออ
อยู่บ้านสอง
โอ้
อืม
เอาแล้วบัดนี้ทั้งลูกทั้งเต้าเพิ่นได้รับรู้อยู่บ่ว่าอ้ายมาแบบ อันนี้อยู่เออ
โห
โอ้อยู่เนาะ
ใครอยู่เนาะ
เพิ่นก็บ่ติได้ว่าแม่นบ่
บ่ได้ว่าหยังนะเขา
อืม
เออแล้วแต่
ก็แล้วแล้วแต่แหละว่า
แล้วแต่พอ
อืม
เออแล้วแต่
เนาะ อืมเพราะว่าเฮาก็อยากมีครอบครัวใหม่เด้
อืม อืม
อยู่ผู้หนึ่งผู้เดียวก็เหงาหั้นนะว่าซั่นซะ
เรื่องลูกนี่คือว่าเนี่ยถ้าผู้หญิงปล่อยก็ได้ตลอดแน่เนาะมะนาว
อืม อืม
อืมมันบ่เกี่ยวเลยน่ะเนาะ
อืม
ไปเว้าไปนั่นมันก็เสียหายผู้ชายเด้อเนาะ
เออ เอาเนาะก็ต่าง
ผู้หญิงมันถ้าว่าเจ้าปล่อยมันก็ไล่ตลอดแม่นบ่อ่า
ต่างหยอกต่างหัวนี่แหละเนาะพอเราบ่เมื่อยเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม อืม
มะนาวเลยยิ้มจนว่าแขวจนแห้งเนี่ยเนาะล่ะ
อืม
เออ
โอ้ยก็เรื่องปกติข้าวไหม้ปลามันเนาะช่วงนี้ก็ยังข้าวไหม้ปลามันก็พอดีแล้วนี่แม่นบ่ยังเป็นข้าวไหม้ปลามันอยู่ได้ตอนนี้นะ
อืม ใช่เรายังบ่ได้กินเจ้าก็นะไอ้กองจนเทินอยู่โอ้ย
เอาความหักความหัก
เออจะแล้วซะ
ความหักยังเป็นข้าวไหม้ปลามันมันก็อยากอายๆเคินเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอายเนาะเอ
อืม ข้อยก็หมายถึง
อ้าว
อ
กองข้าวเราใหม่พู้นเนาะ
อืม
แล้วบัดนี้หั้นอันคือเห็นคลิปว่าไปยืมเงินแล้วเฮ็ดได้ซะเงินคำกำแก้วเอามาแต่ไสซะว่าสิลงไทยซะ
อืม
ไปกู้เพิ่นหั่นเด้
กู้ไผ
กู้น้ำไผนะ
ตู้ซิป
อ๋อ
เออแล้วเพิ่นเอาให้อยู่แม่นบ่
ให้เพิ่นให้แต่ยังยังยังบ่ทันได้ให้แต่ว่าเว้าคุยกันได้
ให้ เพิ่นเพิ่นรับปากว่าสิให้
แม่น
อืม
อ๋อเพิ่นว่าสิให้อ้ายเท่าไหร่นะ
2,000
สองพัน
อืม
โอ้มือลงบ่
มื้อดง
อันนี้คือลาไปยืมหั้นนะ
เออ
อ๋อว่าแล้วก็ไปเว่าไปคุยกันไว้ก่อน
อืมๆๆ
แม่น
อื
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ม
ยืม2,000
อืมยืมสองพันแล้วเพิ่นก็รับปากว่ามือลงแล้วเพิ่นสิเอาให้เนาะ
แม่น
อื
อ๋อได้บัดนี้เท้าอ้ายขึ้นมาบ่จังไสนี่เพิ่นได้ว่าจังไดเท้าขึ้นมา
ม
บ่เงินข้อยออกงานนั้นข้อยโอนมาให้เพิ่นโลด
บ่ได้บ่ โอ
อืม
อืม้
เงินเดือนเท่าใดเจ้าเฮ็ดอยู่หั้นน่ะ
เงินเดือนก็12,000
โอ้สูงอยู่เดะเนาะ
อืม
แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละหักค่านั้นค่านี้ก็เหลืออยู
อืมอื่มอืม
กันว่าใช้น้ำใช้ไฟบ่ได้แหน่ก็9,000เหลือ
อืม
อืม
อันนั้นแล้วแต่เราใช้จ่ายตัวนั้น
อืม อืมอืม
เรา
อืม
อืมอืม
ก็กำหนดบ่ได้ว่าเดือนใดเราใช้ไฟหลายใช้ไฟน้อย
โอ้
อืม
อืม
มันอยู่กับการเฮาใช้
แม่น
อืมมันกะบ่ถูกได้เนาะ
ก็บ่ถือที่ว่า
บ่ทั้งค่าน้ำเนาะค่าน้ำค่าไฟ
แม่น
ค่าน้ำมันปกติค่าน้ำ
ห้องอันน่ะ
อืม
เดือนละร้อย
ห้องเช่าบ่
ห้องเช่าเข้าซื้อ
ห้องก็ส่ำว่าห้องเช่าหั้นน่ะห้องแถวเพิ่นเฮ็ดให้แต่ว่าเพิ่นหักเอาเดือนละพัน
โอ
โอ
โอ้
้
้
อือๆๆๆ
ก็สมมาเช่าแหล้วเนาะทุกคนเลย
แม่น
เฮ็ดจักปีเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พู้น
อืม
ข้อยไปก่อนโควิดเดือนหนึ่ง
แต่ก่อนโควิดเดือนหนึ่ง
แม่น
โอ้แต่
อืม
ได้เดือนหนึ่งแล้วพอดีโควิด
2019 นะ
ถือว่า
มาก็พอดี
2019พุ่นเด้เนาะ
ก็
แล้วเลย
มาพอดีถึกช่วงปีโควิดแต่ก็บ่ได้มาเลยบัดนี้
อืม
บ่ได้มา
หากะมาอีก
หาก็
อืม
กับวันนี้
มานี่
เออมากับพอดีมาหาน้องมะนาวเลยตรงเลยบัด
อืม ว่าแล้วบ่าวโสดเนาะเก็บเงินบ่ได้แม่นบ่
อ่า คนโสดมันก็
อืม
ก็
มีดินมีกินเนาะ
สิว่าเก็บเงินบ่ได้ก็แม่นส่วนหลายก็
อืม
เลี้ยงลูกคือกันน่ะแต่ก่อน
อืมอืมอืม
อืม
ลูกน้อยบ่
ลูกลูกยังน้อย
อื
แต่ว่า
อืม
ม
เดี๋ยวนี้นี่มันใหญ่มาแล้วก็เออว่าง
ก็เบาภาระเฮาแน่เนาะก็เบาไปน้ำแน่แม่นบ่
ได้แหน่ แม่นภาระเราก็เบาไปแหน่ก็
อืม
อืม
ปล่อยเพิ่นนั่นแหละ
เอาแหละ ทางเมียเจ้าได้ซะบ่ได้เลี้ยงบ่
บ่รู้นำเขา
เอ้าจั่งใดแบบลูกอยู่นำเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
ลูกอยู่นำข้อย แต่ว่า
โอ้
แต่ว่าตอนข้อยสิมาไทยนี่นี่ข้อยบ่มีไผเบิ่งให้ก็เลยเอาไปให้แม่
โอ้ไปปะ
แม่เฒ่าทางนั้น
อืมอืมๆๆ
ไม่ให้แม่เลี้ยงท่า
แม่น
อืมคืออ่าขออนุญาตเนาะไอ้ก็คือการที่ว่าลูกอยู่เจ้าปัญหาคนแม่นบ่
อยู่นำข้อยเบิด
เพราะว่าเมีย
ข้อยบ่ให้ข้อยบ่ให้
อืม
เจ้าบ่ให้เมียเอาไป
อืม
อ๋อเป็นยังอะนะสาเหตุ
สาเหตุก็คือ คือว่าหั้นแหละ
คือว่า <laughs> คือว่าทางอ่าอ้ายมีแฟนในใจเนาะก็คือทางเมียเนาะเพิ่นไปแบบบ่บอกบ่กล่าวสิบ่
เออ แม่น
เอออ้ายก็เลยบ่อยากให้เอาไปเนาะก็คือทางอ้ายเรานี่
อืม
อ่าเมียหนีปะนะแล้วก็มีอ่าแผลในใจมาหลายปีก็เลยบ่อยากให้เอาลูกให้เมียยันเอาให้ไปยันลูกยันเมียบ่เบิ่งบ่หยังว่าซั่นซะเนาะ
โอ้ อืม อืม
คิดฮอดหั้นแหละ
อ่า
อืม
เว้าง่ายซะ
แม่นด้วยกันเฮาก็ยังเพิ่นยังปะไปได้หั้นนะ
ก็ยังดีได้เรายังอันนี้ได้เนาะผู้บางคนนี่โอ้ย
อืม โอ้ยลางตีได้เลี้ยงลูกได้น่ะเก่งอยู่ได้นี่
บ่นั่น นั่นนะยังว่า
อืม
ผู้ลางคนน่ะโอ้ย
แต่ลูกแต่ลูกกับผัวเก่าเราข่อยยังบ่ให้
โอ
เอ้า
้
เรามีลูกติดมานำคือกันเด้
อืออืออืออยู่กับเจ้าหมดเลย
ลูกกกบ่
ลูก
ลูกลูกกับเมียเก่าแล้วนะ
ลูกกับผัวเก่ากับผัวเก่าเพิ่น
เออก็สิเป็นลูกกกได้จึงมาเอาจากลาวเด้
เออ
อ่า
ลูกกกเพิ่น
อ่าแม่นแม่น
ลูกเมียเก่า
ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ อยู่นำพี่น้องเพิ่นน่ะบ่
เขาก็ทำงานอยู่ไทยแต่แต่ว่าบ่ฮู้อยู่บ่อนใดอยู่
โอ้
อื
มุมใดบ่จัก
มบ่ได้ติดต่อหากันบ่จ้ะ
โอ้
โอ้ยข่อยสิติดต่อหาเพิ่นจั่งใด
เอ้า
บ่มี
ตั้งแต่ฮู้ข่อยยังบ่อยากฮู้ซ้ำนะ
บ่ไกลอยู่ซะเนาะ
ว่าจักอยู่ไสอยู่จั่งใด อยู่จั่งใดก็อย่า
โดย
แต่ว่าติดต่ออยู่ห่วย
เขายังโอ้ย บ่
คนข้างเหงาแน่เนาะล่ะมะนาว
อืม ว่าติดต่อกับลูกกับเต้าเนาะ
อ่า
อื
อืม
ว่าติดต่อกับแฟนเก่า
ม
บ่บ่ได้อันนั้นกับเขาในเมื่อเขาเฮ็ดกับเฮาได้เฮาก็ต้องตัดปัญหาเนาะอ้ายเนาะ
ตัดนะ
เฮาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ตัดทุกอย่าง
อืม เพิ่นไปแบบอันบ่ได้ผิดได้เถียงกันบ่ไปแบบบ่ได้บอกได้กล่าว
อืม
บ่ได้ผิดหยังหนาข้อยก็มาทำงานอยู่พี้แหละ
อืม
เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็มีผู้บ่าวมีเพื่อนนั้นเว้าง่ายๆคือว่าเพิ่นดินสู้ดินหยังนี่ล่ะ
เออเออๆๆ
เออ
ปล่อยเพิ่นไป
ปล่อยเพิ่นไปข้อยก็ลงมาเว้ากันคักแน่แล้วก็ไปไผไปมัน
อืมอืมอืม อืมได้เว้าความกันข้างใน
อืม
เว้าคักแน่เลย
เชียร์เขาลองอิหยังให้กันข้างในมันบ่
ข้อยก็ขอคืนค่าดอง
เขาลองอ้ายเท่าไร
อืม
แต่ว่าบ่หลายค่าดองข้อยแต่งเพิ่นบัดตอนนั้นเก้าร้อย
ตอนนั้นน่ะ
โอ้ย900กีบนี่นะ
เก้าร้อยกีบเฮานี่แหละโอ้เก้าแสนกีบนี่เฮานี่แหละ
ว้าอาๆ
เออ
เก้าแสนกีบ
ถือว่าแพงแน่เนาะ
เออ
อา
อืมตะกี้ก็ถือว่าแพงเติบ
อืมอ้าวเพิ่นก็แต่ค่ายกอันอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่นแหล้ว 4-50 เด้อเด้
อืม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 โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าเพิ่นคลองตะกี้มันยังสำหรับเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าบ่แพงเนาะตะกี้เพิ่นว่า
อืม
บ่แพง
แพงนะตะกี้เนาะ
แม่น
แม่น
แม่นมันก็แบบคือเราเดี๋ยวนี้
เราก็
อืม
แหละ
เพื่อสิได้สำนั้นก็หาแต่น้ำตาออกเลือดนะฮะ
อืม
กระโหลกมีเฮาสามแสนนึงวะ
อา
คลองแม่เจ้านะ
จะ
เออ
จะฮอดขนมแม่เจ้าของ
อ๋อ
มะนาวได้ซะมะนาว
เราบอกสุพังเนี่ย
เออแล้วเจ้าได้ซะ
คลองแม่
ยัง
เฮ้ย
เจ้าสามแสน
บ่จักยังบ่จัก
มาของเจ้ายังบ่ฮู้
บ่ได้เอาบ่ได้เว้ากันไว้บ่
ยังบ่ได้บอก
อืมคันเว้านี่สิเอานำอ้ายเพิ่นเท่าใดนี่
เออ
เดี๋ยวแต่แม่กับป้าลุงอะ
สาวโสดเนาะ
อ
สาวโสดืเด้
ม
อืมชุดแล้วแต่พ่อกับชุดแล้วแต่ป้าแต่ลุง
สาวโสดยังบ่
อืม
อืมทางเจ้านั่นว่าบ่ได้ได้เนาะเฮาอยู่นำผู้ใหญ่เนาะ
เคยผ่านชาย อืม
อืม
เออแม่นความเจ้า
ทางนั้นทางนั้นก็แล้วแต่ทางนี้คือกันอีกพาเพิ่นเมื่อ
โอ
เออว่าแล้วก็ต่างคนต่างแล้วแต่บ่เอาก็อย่าสับเป็นหยังซะ
้ บ่ได้แล้วเนาะ
คือเลยบ่มีไผรู้จักเว้าบาดนี้
ที่คองประเพณีเนาะ
มันบ่ได้แล้วฮีตคองประเพณีเนาะ
เอ อโดย
เออบ่เอาบ่ได้เด้ตัวนั้น
เออต้องเอาแบบ
บ่น้อยก็หลายเนาะ
อืมว่าง่ายๆกับพ่อใส่
อืม
อืม
ขันผู้ใหญ่เนาะ
แม่นแหละ
แต่บัดนี้สมมุติว่าเอากันอยู่แล้วสิมาอยู่พี่บ่เจ้าตัดสินใจมาอยู่นำลูกนำเมียบ่หรือว่าสิเอาเมียเมือพุ่น
อืม
อยู่พี้ละ
อื
มาอยู่พี่แล้วเนาะเพราะ
ม
เออ มาสร้างมาสา
ว่าอ่า
เพราะว่าอยู่พี้ก็บ่มีไผ
อยู่พี่เด้อ
อืมๆๆ
อืม
มาสร้างมาสาพี่แล้วเนาะ
อ่าบ้านเจ้าน่ะมันอยู่ไสแหละ
อยู่บ้านใดเมืองใด
บ้านไผ่ล้อมเมืองโพนทอง
เมืองโพนทองแขวงจำปา
ทางปากเซ
โพนทอง
สัก
แม่น
อืมบ้านไผ่ล้อม
อืม
ไปทางอันอิหยังเกาะอันเมสอันห้วยเมซังเมสิงพี่บ่
บ่บ่ได้ไปทางนั้น
โอ้แยกทางปากเซพี่
ยากแยกมาปากเซข้ามภูสะเหลา
อื
ขัวภูสะเหลาข้ามมาทางพี้
มอืมๆ ไปคนละแยกเนาะ
อืม
วงเวียนหั่น
แม่น
อืม
อืม
โดยเนาะโอ้ยกับมื้อนี้ก็ถือว่าโอลม
เอาได้เวลายาวยืนแล้วเนาะเฮาก็ได้
อืม
อ่าโดนพอสมควรอ้ายเพิ่นก็เล่าเรื่องอดีตอีหยังให้ฟังแน่เนาะ
อืม
เลย
อ่ากลับสิไปไทยบ่อื่นแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้
หากแต่ว่าทั้งเงินทั้งคำก็ยังบ่ทันได้สรุปว่ายังบ่ทันมีเด้อพี่น้องเด้อทางอ้ายเราก็ได้
อืม
อันนี้คือเพิ่นลั่นปากว่าเพิ่นสิให้เนาะแต่เราก็อุ่นใจแล้วพอเพิ่นลั่นปากแล้วเนาะว่าเพิ่น
เนาะ แม่
อืม
โดย
สิให้ได้
อุ่นใจแล้ว
อ่าพอว่าได้เงินค่ารถลงไปเนาะลง
อืม
อืม
ไปฮอดพุ่นก็โอนมาส่งเพิ่นเลยแม่นบ่
แม่น
อื
อืมก็ถือว่าเอาบ่เฮิงนี่เนาะแบบ
ม เลย
อืม
เอาพอแต่ค่ารถลงไปลงไปฮอดก็โอนมาส่งคืน
ก็ธรรมดาอยู่ละเอา2,000นึงเนาะได้แต่ค่ารถ
อืม สองพันเอาแต่ค่ารถพี่น้อย
อืม
อืม
กินอยู่ก็ลงไปหาอยู่วันข้างอยู่ข้างหน้าเนาะ
อืม
โดย มีแต่ว่าคลิปนี้ก็จะจบเลยซะเด้อเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าพอได้บัด
เอาจังไดซะ คลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยคือเคลียร์กับ
อืม
เออ
สาวไล
คลิปหน้าเคลียร์กับข่อยได้บัด
อืม
<laughs> สาวไลมาเคลียร์กับเจ้า
เออ
โดยโดยอ้าวจ้า
โดยเอา
โดยอาจัง
สบายดีเด้
สบายดีเด
ใดก็รอลุ้นกันคลิป้
อ
อ
ต่อไปเนาะโดยสบาย
โดยโดย โดยโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะจังไดคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะอ่ะจังไดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยอ่ะจังไดคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีบ่จุขุจุคนเด้อ。